สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับมิสเตอร์ปอนะ วันนี้เราจะมาเรียกว่ารีวิวนะสำหรับมือใหม่ที่จะเลี้ยง ปลาตู้สวยงามนะ ว่าเราจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับสำหรับตู้แบบพี่นะที่ใช้นะก็จะประมาณนี้นะ เป็นตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ตอนนั้นที่พี่ซื้อมาก็เรียกว่าไม่มีฝานะ ไม่มีขาตั้งเลยนะ ที่ว่าเริ่มเลี้ยงนะแรกๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย บาทเนาะถึง ห้าร้อย บาทประมาณนี้นะสำหรับตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของขาตั้งตู้นะ อันนี้พี่ก็ซื้อมานะ ห้าร้อย บาท หรือบางร้านอาจจะแพงกว่านี้นะ ประมาณ ห้าร้อย บาทถึง หกร้อย บาทนะ ก็เรียกว่าใหม่แกะกล่องมาเลยนะ แล้วก็จะมาดูในส่วนของ อ่าฝาตู้นะ ฝาตู้ อันนี้พี่ใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะ มาตัดเอานะครับ ก็จะ ตัดออกมาให้แบบวัดขนาดนะ ประมาณเท่าตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วนะ ซึ่งก็จะง่ายๆเลย ระบบไฟก็เป็นไฟหลอดไฟพวก อ่า แอล อี ดี เลดก็ได้เนาะ แล้วก็ หรือจะใช้เป็นพวก ไฟที่เสียบกับ power bank อะไรอย่างเงี้ย หรือเสียบปลั๊กก็แล้วแต่สะดวกเนาะ จริงๆแล้วพี่ซื้อตู้โล่งมาคือ พี่จะ เปิดฝาแล้วก็จะใช้เป็นไฟหลอดข้างตู้นะใส่เป็น แอล อี ดี นะ ส่วนตัวนี้พี่ก็คือทำเป็นชั่วคราวไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะเอาเอาน้องปลาทองเนี่ยออกไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะจัดเป็นเกี่ยวกับตู้ไม้น้ำนะ ก็อาจจะไม่ได้ใช้นะฝาตู้นะครับ ก็จะใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดไปก่อน แล้วก็จะเอาออกนะ แล้วก็จะเซตระบบใหม่ทั้งหมดนะครับ อ่า ต่อมาเรามาดูพวกกรองข้างเนาะ กรองข้างก็เป็นกรองทั่วไปมาเหมือนตามร้านค้าเนาะ ก็จะ ร้อยกว่าบาท ก็เลือกเอาตามความชอบเนาะ แล้วก็หัวทรายเนาะ ก็จะประมาณ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ อ่า ก็จะตกแต่งข้างในเนาะ พวกทรายหินดำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ของตกแต่งก็เลือกเอาตามความใจชอบนะ ปลาก็ปลาเงินปลาทองทั่วไปเนาะ ตัว สิบ บาท ยี่สิบ บาท ถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็จะ เลือกแค่สองตัว สามตัวเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบไปก่อนนะ โอเค ก็จะคร่าวๆประมาณนี้เนาะ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเนาะ ตู้นี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้ของเรียกว่าไม่ได้แพงมากเนาะ บางของเราก็มีแล้วนะ เราก็ไม่ได้ซื้อนะครับ โอเค ถ้าตู้ยี่สิบสี่ก็ประมาณนี้แหละครับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ ประมาณนี้ โอเค ถ้าตู้ยี่สิบก็จะถูกลงมานะครับ ประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย เนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะ ไม่ได้ยากเนาะ สำหรับการเลี้ยงปลาเราแค่ดูแลพวกระบบน้ำ ให้มันใสสะอาดเนาะ กำจัดของเสียของปลาที่เราเลี้ยงนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะ ก็อาจจะ มาคุยเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะ เกี่ยวกับตัวน้องปลานะครับ แล้วก็ การจัดตู้ใหม่นะ เป็นตู้เกี่ยวกับการเลี้ยงไม้น้ำนะ พวก ระบบ กรองชีวภาพระบบกรองเกี่ยวกับคาร์บอนไดออกไซด์ เกี่ยวกับพวก ไม้น้ำแล้วก็ปลาเล็กๆนะที่จะมาอยู่กับตู้ไม้น้ำนะ ก็รอติดตามกันนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ